สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะมาพ้อกันในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าภาคอีสานตอนล่างเฮานะคะ จะยังมีอากาศหนาวแล้วก็มีลมแห้งนะคะ อุณหภูมินะคะจะลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส ลมนะคะ เป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายของมื้อนี้นะคะ คาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะ คาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีกเจ็ดมื้อข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงแรกนะคะ ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ภาคอีสานตอนล่างเฮานะคะ ก็จะมีอากาศหนาวแล้วก็มีลมแห้งนะคะ อุณหภูมินะคะที่ลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ลมนะคะ เป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนี้นะคะ คาดหมายกันไว้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ คาดหมายกันไว้อยู่ที่ สิบสอง ถึง สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับช่วงที่สองนะคะ ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ ภาคอีสานตอนล่างเฮานะคะ ก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว และก็มีหมอกบางในตอนเช้านะคะ โดยที่อุณหภูมินะคะที่สูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ลมนะคะ เป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนี้นะคะ คาดหมายกันเลยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ คาดหมายกันไว้อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูแลสุขภาพของเจ้าของนำและก็ระมัดระวังอันตรายจากลมแห้งที่เกิดขึ้นนำนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ การพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันอีกเทื่อในมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน